เพิ่มไฟขึ้นมาจักหน่อยครับ FC ขั่วพริกแกงก่อน FC มันหอมๆกัน โอ้สุดยอดครับ FC นี่ครับเนื้อหนูเฮาครับ ไปล่าเมื่อคืนครับได้มาตัวหนึ่ง ไปเล็มขี้เก่า หม่องอ้อยไว้ครับ FC มาเบิ่งกันครับจะเป็นจั่งใด หนูบ่มัน FC เอ้ย ได้เอามาคิดค้นสูตรหา เมนูเฮ็ดกินเอาครับ ใส่น้ำมันล่อเอา โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวผมรวนให้มันสุกเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนผมปรุงเบิ่งตอนผมมุบอีกเทื่อนึงนะครับ FC เดี๋ยวผม stop คลิปไว้ก่อนครับ ครับผมก็หลังจากที่ผมคั่วได้ที่แล้ว FC คั่วจนหอมได้ที่แล้วผมก็เติมน้ำลงไปครับ นี่คือเมนูใหม่ครับผมสิ อบเอาครับโดยใส่ซอสหอยเป็นตัวชูโรงครับตัวนี้ ปรุงแบบให้มันเข้มๆจักหน่อยครับกินกับข้าวเหนียวมันสินัวครับ FC ตอนนี้ก็เติมน้ำลงไปครับให้น้ำเขาแห้งน้ำเขางวดลงครับแล้วก็สิปรุงครับ ปรุงแล้วก็สิ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ เอาฝาหม้อมา ง่วมครับ FC อบ เป็นหนูโทนครับตัวนี้หนูผูครับ แล่นวกไปวกมาอยู่ สุดท้ายก็ได้ยิงครับ ยิงหนูสองโป่งเมื่อคืนนี้ FC หนูใหญ่ทั้งสองตัวเลยโป่งแรกบ่ถือครับ โป่งสองนี่ขนาดถือ ขาหลังจนแตกทั้งสองข้างนะครับผม ก็ยังบืนสิหนีเดียวผมได้ฟ้าวแล่นก็ไปจับเอาหางบ่ซั่นน่ะบ่ได้โอ้ หนูนี่เทิงหายากเทิง ทนทานอีหลี สุดยอดครับ FC หอมห่วยๆเดี๋ยวมาติดตามไอ้ช่วงผมปรุงครับ FC ครับ ก็โอเค FC ผมก็เติมเครื่องปรุงลงไป หลายอย่างนะครับมี ซอสหอยครับคือผมบอกล่ะตัวชูโรง แล้วก็ รสดีครับ หลังจากซิมแล้วก็ยังจางอยู่หน่อยนึงเติมน้ำปลาหน่อยนึงครับ FC โอเคครับลงโตแล้วครับนี่ ก็คือว่าผมสิทำการอบแล้วครับ โดยการใส่ใบผักอีตู่ครับ หรือว่ากะเพราครับ ลงไปแล้วก็ปิดฝาอบ FC เดี๋ยวขอซิมเบิ่งรสชาติก่อนครับ หลังจากเติมน้ำปลาลงไปครับ เฮ็ดแบบเข้มข้นนะ FC กินกับข้าวเหนียวครับ ฉีกตอนน้อยๆ กินก็เข้ากันแล้วนะ อู้ เป็นตาแซ่บแฮง โอเคครับ ได้เวลา FC กะเพราครับ นี่ครับ สุดยอดเลย กะเพรา ใส่ลงไปครับ หลายๆ ฝาหม้อ FC ปิดครับ อบไว้ นี่ครับ อบให้มันแห้งครับ พร้อมเสิร์ฟ FC เดี๋ยวรอเบิ่งตอนผมเปิดฝาหม้ออีกเทื่อนึงครับ ว่าจะสีสันเป็นจั่งใดครับ แต่ว่ารสชาตินี่ผ่านครับ แล้วก็ความหอมนี่สุดยอด FC เดี๋ยวติดตามต่อครับ เอาละครับ FC ครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นจั่งใดครับ อบหนูสูตรบ่าวหมู ลำนำอีสาน FC อุ้ย สะออนเด้ FC หอมห่วยๆ ครับ คักหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักอีหลีครับ FC หอมห่วยๆ ครับ เอ้ย คักบ่ หนูว่ามันเฮ็ดจั่งซี้เอาครับ พลิกสูตรเอา คั่วน้ำมันครับ คั่วให้มันหอมคักๆ ครับ จนกระทะแบบสิติดแล้วนะ FC แล้วค่อยเติมน้ำลงไปครับ แล้วก็ให้คั่วไปเรื่อยครับ ให้น้ำเขางวดลงจั่งซี้ล่ะ FC โอ้ เป็นตากินครับ นี่สุดยอด เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูอบหนูของบ่าวหมูครับ ชูโรงด้วยซอสหอยครับ FC ครับ สุดยอดอีหลี ก็สุดท้ายท้ายสุดคือเก่าล่ะครับ FC ฝาก FC แฟนคลับไว้คือเก่าล่ะครับผม เบิ่งคลิปแล้วผู้ใดชอบผู้ใดมักจั่งใดก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานของบ่าวหมูแหน่เด้อ FC เด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ